ฮัลโหลไซน้อยเองค่ะ ฮายนี่ก็เพิ่งตื่น ก่อนที่จะกินอาหารเช้าไซน้อยมีเคล็ดลับดีๆมาบอก เดี๋ยวขอปรับเปลี่ยนโหมดเป็นเวอร์ชันภาษาบ้านเกิดก่อนนะ <coughs> ฮัลโหล ไซน้อยเองจ้า ก็คือไซน้อยอ่ะบ่ได้อยากจะ เว้าแล้วมันเพี้ยนเว้าแล้วมันเนอเว้าแล้วมันคือจัง ภาษาอีสานผสมกับภาษาไทยแต่ว่าไซน้อยอ่ะ เว้าภาษาอีสเว้าภาษาไทยเว้าภาษากลางมาตั้งแต่น้อยๆแต่แม่ของไซน้อยเป็นคนขอนแก่น พ่อเป็นคนเชียงใหม่ไซน้อยเกิดอยู่ขอนแก่นบ้านยายก็อยู่ขอนแก่นบ่เคยลืมกำพืชเจ้าของแล้วก็บ่เคยลืมภาษาแน่นอนแต่ว่าถ้าบ่ได้ใช้ดู๋ๆมันก็อาจจะมีเนอๆเพี้ยนๆแหน่บ้างแต่ก็พยายามอยากจะเว้าเพราะว่า เฮาก็ฮักบ้านเกิดของเฮาแล้วเฮาก็บ่อายนำก็เป็นคนอีสานก็เป็นคนอีสานและก็เป็นคนอีสาน <laughs> เอาเป็นว่ามื้อนี้จะมาเอาใจเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมที่ติดตามซะหน่อยเด้อ มื้อนี้ซะหน่อยหิวหิวแต่ว่าทุกๆวันที่ผ่านมาทุกๆมื้อที่ผ่านมาซะหน่อยอ่ะได้เจ้าโตแอลกูต้าแอปเปิลพอดจากบริษัทเวอริน่าเนี่ยส่งมาให้ซะหน่อยจำนวนหกกล่องอันนี้เว้าตามตรงเลยว่า เขาส่งมาให้ไซน้อยเพื่อทดลองใช้ว่าเออ มันเห็นผลบอมันดีบอหรือมันอะยังจังใดให้มาบอกต่อบอนี่เขาบ่ได้จ้างให้ซะหน่อยมาให้บอกต่อเลยแต่ว่าอยากจะบอกต่อเองว่ามันเจ๋งอีหลีแล้วมันก็ดีอีหลี สำหรับเช้าวันใหม่ของไซน้อยไซน้อยอ่ะจะดื่มน้ำ ที่เป็นคล้ายๆน้ำผลไม้จากแอปเปิลอืม มันเป็น L-Carnitine apple plus น้ำมันจะเฮ็ดให้เฮาอ่ะ มีระบบเผาผลาญที่ดีมีร่างกายได้ burn ไขมันออกโดยที่แต่เฮาต้องออกกำลังกายด้วยเพราะว่าไซน้อยอ่ะมักเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้วแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะออกกำลังกายเกือบจะทุกมื้อแต่ว่าจะเป็นคนที่กินจุกจิกแล้วก็จะเป็นคนที่กินกินดุอ่ะระวังระวังมื้อแต่ละแต่ละวันแต่ละมื้ออะแต่ละวัน แต่ละวัน แต่ละมื้ออาหารอืมส่วนใหญ่ก็จะกินจุกกินจิบกินจุกกินจิบกินบ่หยุดบ่หย่อนกินจะได้ก็บ่อิ่มจักเทื่อแต่ว่าเมื่อไซน้อยเริ่มต้นมากินเจ้า L-Carnitine apple plus ตัวเนี้ย กินอีหลีอันนี้เบิดไปแล้ว ตอนที่บริษัทส่งมาให้หกกล่องไซน้อยก็กินไปเรียบจนตอนนี้เหลืออันนี้ยังบ่ได้เปิดอันนี้เปิดไปแล้วแต่ว่าก็ยังเหลืออยู่บ่จักซอง เอ้ย กล่องใดที่เหลือบ่จักซอง อ๋อ ต้องเปิดกล่องใหม่แล้ว เพราะว่ามันเบิด ก็คือ L-Carnitine เนี่ยสามารถกินได้ทุกๆเช้าเลยก่อนมื้ออาหาร สามารถกินก่อนอาหารประมาณ ยี่สิบ นาทีหรือ สามสิบ นาทีก่อนมื้ออาหารก็ได้ มันจะเฮ็ดให้เราอ่ะบ่ค่อยบ่ค่อยหิว แล้วก็จะอิ่ม พยายามกินดื่มอันนี้ตอนเช้าแทนน้ำแทนน้ำเลยก็ได้ เพราะว่ามันจะเป็นคือจั่งน้ำผลไม้รสชาติก็จะแบบอมเปรี้ยวอมหวานโอ้ยใส่หน่อยมากมากมากบักคักมากอีหลีเด้อแล้วก็เราจะผสมกับน้ำเปล่า ก็คือถ้าเรากินอีหยังนึงที่เป็นน้ำครั้งที่แล้วซะหน่อยบอกไปแล้วแม่นบ่ว่า ในร่างกายของตัวเราอ่ะต้องการ คือร่างกายของเรามีน้ำอยู่เป็นส่วนประกอบถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หากเราเอาอีหยังที่เป็นน้ำเข้าไป มันก็จะยิ่งดูดซึมได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เราก็แค่ง่ายๆ ฉีกซองแล้วก็ชงใส่น้ำโหง่ายมากเลยเอาเป็นว่าไซน้อยจะมาอธิบายส่วนประกอบว่ามันมีอีหยังแน่เนาะ อ่ะ เบิ่งไปพร้อมๆกันเลย อันแรก อันแรกอีหยัง แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลนี่ก็คือในเนี่ยจะเป็นผงแอปเปิ้ลเนาะ ผงแอปเปิ้ลเนี่ยก็จะมีรสชาติแบบว่าเปรี้ยวๆแน่หวานๆแน่ ซึ่งแน่นอนศึกษา มาได้เลยว่าแอปเปิ้ลโดยเฉพาะแอปเปิ้ลเขียวเนี่ยสามารถ กินได้ตลอดเวลาสำหรับคนที่ลดน้ำหนักแอปเปิ้ลเขียวเนี่ยดีมากๆเลยดีดีดีสำหรับแบบคนอยากจะลดความอ้วน เพราะว่ามันจะซอยให้เฮาอ่ะบ่หิวแล้วก็อิ่มแล้วก็แถมยังเป็นผลไม้อีกแคลอรี่ก็น้อยหน่อยเนาะ แล้วก็เฮาก็จะสามารถรักษาหุ่นสวยๆแล้วก็ผิวสวยๆ ไปในโตเดียวเลย โอ้โหเอียงจะคุ้มค่าขนาดนี้เนาะ แล้วก็อันต่อไปก็คือ อินูลิน อินูลิน อินูลินนี่ก็คือมันจะไปขยายตัวในกระเพาะอาหาร ในกระเพาะอาหารเฮาอ่ะ ถ้าอินูลินเข้าไปในกระเพาะแล้วมันก็จะทำให้ มันก็จะทำให้กระเพาะอาหารเฮาอ่ะ รู้สึกแบบมีอีหยังพองๆอยู่ข้างในก็คือมันจะขยายในกระเพาะอาหารเฮาเฮาก็จะรู้สึกอิ่ม อันต่อไปก็คือ L-Carnitine L-Carnitine L-Tartrate สุดยอดเลยในการ burn ไขมันที่อยู่ในร่างกาย L-Carnitine หันเฮากินแล้วเฮายิ่งออกกำลังกายหรือเคลื่อนไหวร่างกายเฮาก็จะยิ่ง burn ไขมันได้มากยิ่งขึ้น อันต่อไปก็คือ วิตามินซี วิตามินซีนี่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของคอลลาเจนทำให้ผิวเฮาอะเต่งตึงแล้วก็ใส เป็นจังไดล่ะ อันต่อไปก็คือ อันนี้ อันต่อไปก็คือโคเอนไซม์ คิว เท็น โคเอนไซม์ คิว เท็น เนี่ย มันจะช่วยให้ ผิวหน้าของเฮา เอ่อ จะบอกว่าจังไหนอะคือจะบอกว่ามันบำรุงผิวแล้วก็ดูแลให้หน้าของเฮาอะคือจังเด็กน้อย แต่ว่าบ่ได้แบบว่า บ่ได้แบบว่ากินแล้วก็เด็กเลย อันนั้นบ่แม่นเอ่อ มันจะช่วยให้โคเอนไซม์ คิว เท็น เนี่ยมันจะช่วยให้ โคเอนไซม์ คิว เท็น มันจะกระชับกระชับแล้วก็ทำให้ แบบ บอกว่าจังไหนอะผิวหนังผิวหนังของเฮาอะจะค่อยๆแบบว่าอ่อนกว่าวัยแล้วก็บ่แก่โตง่ายบ่เปลี่ยนไปตามอายุเปลี่ยนไปตามมลภาวะเปลี่ยนไปตาม สิ่งแวดล้อมที่แบบทำลายผิวกายเฮาโคเอนไซม์ คิว เท็น นี่จะซอยตรงนั้นเนาะแล้วก็ก็เลยเป็นผลพลอยได้ให้ เอ่อหน้าของเฮาผิวของเฮาคือจังคือจังเหมือนเด็กอืม อันต่อไปก็คือ โครเมียมโอ้ย โครเมียมนี่ โครเมียมนี่เป็นโครเมียม พิโคลิเนตจะก็คือเดี๋ยวสักหน่อยจะส่งให้เบิ่งในไอโครเมียมเนี่ยจะเป็นแบบตะกอนติดอยู่ตรงแก้วมันจะเป็นสีดำๆนิดนึงเอ่อมันจะทำให้ แบบว่า ประโยชน์จากโครเมียม เดี๋ยวส่งให้เบิ่งเลย L-Carnitine apple plus สามารถให้เฮา รักษาหุ่นเฮ็ดให้บ่หิวจุกจิก รับประทานอาหารบ่อยๆได้ ในระหว่างวันเฮาก็จะกินขนมน้อยลง ตอนที่ไส้น้อยเริ่มเริ่มดื่มมันไส้น้อยเริ่มรู้สึกว่าประมาณหกเจ็ดมื้อประมาณสัปดาห์หนึ่งอะไส้น้อยรู้สึกว่าโตมันจะเบาๆขึ้นแล้วถ้าเฮาบ่กินดุบ่กินบ่อยบ่กินจุบจิบเฮาก็จะ มีน้ำหนักตัวที่ลดลงแล้วก็ในนี้มี L-Carnitine นำ L-Carnitine ช่วยให้ burn ไขมันได้ดียิ่งขึ้น จะเป็นสีจั่งซี้ เราสามารถชงในน้ำร้อนก็ได้ชงในน้ำเย็นก็ได้ ถ้าชงในน้ำร้อนก็คือไผมักกินก็คือจะเป็นชาแอปเปิลอืมรสชาติก็จะอีกแบบนึง แต่ว่าไซน้อยมักกินแบบเย็นๆ มันสดชื่นดีตอนเช้าๆไซน้อย หิวอาหารมื้อใดหิวอาหารตอนใดไซน้อยก็จะแบบเอาชงมาฉีกปั๊บชงปุ๊บคนคนคนแป๊บเดียวก็ละลายแล้วก็ดื่มรู้สึกสดชื่นคือจั่งได้กินน้ำผลไม้ L-Carnitine apple plus เนี่ยเป็นตัวช่วยที่เฮ็ดให้ไซน้อยอ่ะมีหุ่นที่ดูดี ผิวพรรณที่งดงาม บ่หลงรักแล้วจะพรีเซนต์ให้ได้จั่งใด นี่เอาใจคนอีสานบ้านเฮาเด้นี่ ตอนแรกก็ซ้อมอยู่ตั้งโดน ย้านเว้าแล้วเพี้ยนเพี้ยนเน้อเน้อ ถ้าผิดถ้าเพี้ยนอย่าว่ากันเด้อ ไซน้อยพยายามแล้ว จั่งใดก็บ่เคยลืมกำพืดเจ้าของ แต่ว่าอาจจะเพี้ยนเพี้ยนเน้อเน้อไปแหน่ เพราะว่า อืม ไซน้อยลืมเว้าให้ฟัง ไซน้อยอะ เกิดอยู่ขอนแก่น เคยไปเรียนอยู่สกลนคร คุณย่า คุณย่าไซน้อยอะ แม่ของพ่อไซน้อยก็ไปบวชอยู่นครพนม เป็นแม่ชี ไซน้อยก็เคยไปอยู่กับคุณย่า แล้วก็โอ้โห หลายจังหวัดมากเลยทำให้ไซน้อยเพี้ยนเนอไปเนอมาเนอไปเนอมา แต่ไซน้อยก็รักอีสานบ้านเฮาเด้อกึกกึกกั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 ก เออ แล้วก็ไซน้อยจะบอกว่าไอ้ที่เฮากินอยู่เนี่ย มีอย.รับรองได้บ่เป็นอันตรายต่อร่างกาย ผ่านอย.มาตรฐานฮาเลน กระดาษยังปลิวมา มาตรฐานฮาเลนแล้วก็ช่วยดีท็อกซ์บ่มีสารตกค้างในร่างกาย แล้วก็ยังบ่มีส่วนผสมของน้ำตาลบ่ทำให้เฮาอ้วนอีกต่างหาก เหมาะสำหรับคนอยากดูแลเจ้าของมากๆเลย อย่างเช่นไซน้อยก็ชอบดูแลตัวเอง อยากดูแลเจ้าของก็ต้องซื้ออันนี้มาลองกินเบิ่งอาจจะทำให้เพื่อนๆรู้สึกตัวเบาเหมือนไซน้อยภายในเจ็ดวันก็ได้ บ่เชื่อ บ่เชื่อต้องลอง แล้วก็ไซน้อยจะบอกวิธีการสั่งซื้อ วิธีการสั่งซื้อก็เข้าไปใน เอ่อ Facebook ของ Verena ก็ได้ Instagram ของ Verena ก็ได้ ก็สะกดตามนี้เลย Verena Verena นี่ สะกดตามนี้เลย สามารถเข้าไปเบิ่งเว็บไซต์ก็คือ verena dot to dot th เด้อจ้า มาบอกกัน แล้วก็ อืม มีหยังขาดบ่ ข้างหน้า ข้างหน้าจะมีอีหยังดีๆ มาเว้าสู่ฟังอีก อย่าลืมติดตามไซน้อยเด้อ ติดตามหลายๆ หันมักก็ไลค์หลายๆ กดไลค์เข้าไป ถ้าสมมุติว่ามักหรือบ่มักก็บอกกันเด้อ ถ้าอยากได้อีหยังก็บอกมา ถ้าว่างๆจิเฮ็ดให้ อยากรู้อีหยังเกี่ยวกับแต่งหน้า เกี่ยวกับทำผม เกี่ยวกับหุ่น เกี่ยวกับผิว เกี่ยวกับร่างกาย เกี่ยวกับกีฬาไซน้อยบอกได้ เอาเป็นว่าเราพบกันใหม่เด้อ มื้อนี้ไซน้อยไปละ บ๊ายบายปิ๊งกะ